พระวิสุทธิญาณเถระ วัดเขาสุกิม ต.เขาบายศรี อ.ท่าใหม่ จ.จันทบุรี เจดีย์บุรพา ฐิตวิริยะประชาสามัคคี หลวงพ่อทองอยู่ข้างบนสององค์ เป็นสถาปัตยกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ อยู่บนเนินเขาสูง 44 เมตร โครงการสร้างกว้าง 99 เมตร สูง 119 เมตร ทั้งหมด 7 ชั้น สร้างเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ประดิษฐานพระพุทธรูปหินอ่อน พระพุทธรูปพระประธานพร 101 นิ้ว พิพิธภัณฑ์อัฐิบริขาร องค์เจดีย์ประกอบด้วยพระพุทธรูป 84,000 องค์ ขอเชิญชมความงาม ดีใจมากที่เคยได้ไปกราบ ตั้งแต่หลวงปู่สมชายยังมีชีวิตอยู่ ไปพร้อมลูกและว่าที่ลูกสะใภ้ได้ไปกราบ ไปวันนี้พรุ่งนี้ท่านมา เพราะท่านอาพาธหนักแล้ว เมื่อข้าพเจ้าได้กราบท่าน แล้วหลังจากนั้นท่านก็ละสังขาร เป็นความโชคดีที่สุด เคยไปวัดนี้หลายครั้ง มีแม่ชีวิจิตราเป็นผู้นำบุญไปกราบและได้พาลูกศิษย์ไปปฏิบัติธรรมที่นี่หลายครั้ง และได้ร่วมสร้างเจดีย์นี้ แม่ชีได้ให้กล่องที่เป็นรูป เป็นดินอยู่ในกล่องผ้าไหม ให้มาหลายกล่อง ด้วยแรงศรัทธาที่มีได้รับกล่องผ้าไหมที่บรรจุรูปปั้นของท่านที่เป็นเหมือนจตุคามรามเทพนะคะ หลายอัน แต่ก็ได้แจกจ่ายให้ใครหลายคนได้ให้ ผอ.วิโรจน์ไปหนึ่งกล่อง ให้แม่ดองไปหนึ่งกล่อง ตัวเองก็เก็บไว้ให้หลานได้มาทั้งหมดห้ากล่อง กราบไหว้บูชาท่านอยู่จนวันนี้ นั่งสมาธิครั้งใด บอกอัญเชิญหลวงปู่ก็จะนั่งได้อย่างยอดเยี่ยม สมาธิได้ยอดเยี่ยม ขอเชิญท่านทั้งหลาย หาโอกาสไปกราบ เคยไปวัดนี้ตั้งแต่สมัยยังต้องไต่บันไดขึ้นไป จนกระทั่งครั้งล่าสุดมีลิฟต์เลื่อนขึ้นไปสบายกว่าเดิม สาธุ สาธุ อนุโมทามิ กับพระอริยะค่ะ